โอเคแจกผลโคตรตึงไม่ตึงขนาดนั้นก็ไม่ได้แจกอะไรหรอก โอ้ว้าวเงิน200 ล้านกูมันอยู่ตรงนี้แล้วสินะ เหลือ60 ล้านเองวะ ใครไม่สนใจผมไม่แจกโกงเสือก ก่อนกูไม่รู้กูจะแจกอะไรก่อนเดี๋ยวมาเล่นในโทรศัพท์ เควกอะเอามาหน่อย ผลเควกก็ใช้ดีผลแสงก็ใช้ดี เราแจกผลแสงก่อนแล้วกันผลฟีนิกซ์เหรอเอาเก็บไว้ โมจินี่แหละสมูทตี้สุดๆโอ้นายต้องการเหรอ เราจะขายดีไหมอ่ะไม่ขายสัตว์แม่งบินหนีกู แจกโมจิแจกไปแจกไปแจกเด็กมือใหม่ เดี๋ยวคิดถึงตอนนั้นที่มันฆ่ากูเลยนี่หว่า ใครเข้าเซิร์ฟก็เดี๋ยวมึง โมจิเพิ่มไม่ได้อ่ะ2 ล้านต่อผล เฮ้ยก็เพิ่มไม่ได้อะครับ คืออะไรอะผลเต็มเหรอ แจกผลดีกว่า ผล ที่ สุ่ม ผล แจกผลที่สุ่มผล โมจิก็มี โม จอ อิจิ โมจิก็ มี มังกรก็มี มังกรก็มีครับพี่ มังกรก็มี นี่ไงพี่นี่โมจิวางไว้ วางไว้ ผลนะ เฮ้ย อะ อะไรกัดมันอะ ตัวอะไรกัดมันวะ แป๊บเกิดข้อผิดพลาด เอิ่ม